เอาว่าได อุเทนพรหมจารี อำนวยนินมาลา รู้จักอดิศักดิ์ ธานีเนียมไป <coughs> อดิศักดิ์ ธานีเนียมพอเราบอกว่า โอ้ยเงิน แนวนี้พอมาจับบ่บายดอก เว้าเป็นเว้านะเออมันตายแล้วมาสัว ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้วว่าบักสนองแซ่ลิมตายแล้วมั้ย เกิดตั้งแต่สมัยไหนก็ ปู ปูสังกษายาสังกสี ตั้งแต่สมัยผู้หญิงฆ่าใครจะแตะอันว่าเออ เบิ่งหนานไว้นะครับเด้อ ผมลูกชายคนน้อยเด้อคนคนเล็กลูกชายคนเล็กเด้อตำรวจเด้อผู้พิพากษา พอผมอีกบักหนึ่งมันตายไปแล้วเออ สอนลูกว่าลูกเอ้ย ระวังถึงตำรวจจับเด้อเด้อยาบ้าสี่ร้อยเม็ดอยู่อำเภอบันดุงว่า เงินมันบ่บริสุทธิ์จะไปจับมันนะสอนลูกสอนเต้าเนาะเออเป็นจังซี่เนาะ ได้ส่งผู้พิพากษาก่อน